ฉันนั้นมีหน่อไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปไหนไกล
อุปกรณ์พิเศษของเราวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางไปชัยภูมิครับ เพื่อไปเล่นงานปลวกเฟสฮะ แล้วก็จะต่อด้วยที่พิษณุโลกครับ เป็น Genie Rock U ครั้งที่2ครับ 2งานต่อกันครับ 2ภาค การเดินทางจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ เฮ้บอย ติดตามแล้ว ครับตอนนี้ลงปั๊มครับแวะพักกันสักนิดหนึ่งฮะวันนี้น่าจะต้องเข้างานกันเลยครับ ไม่ได้เข้าโรงแรมกันก่อนฮะไปที่งานปลวกเฟสกันเลยนะครับผม แถวนี้ไม่มีเต่าบินนะ ไม่มีเต่าบินก็กินเต้าหู้
ครับ ครับ แค่นี้
วันนี้พี่โจอี้ซื้ออะไรครับ
ซื้อมะขาม
พี่จ๋า
เคี้ยวเล่น
ซื้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาอยู่ช่วงหน้าตู้เซเว่น
แล้วก็ยืนงงงว่า
ยืนง
เราจะกินอะไรกันอี
งในดงข้าว
กวะ
เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่แนะนำเราได้นะครับว่ามาเซเว่นแล้วอยู่
กำลัง ครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับเมนูใหม่ๆ
หน้าตู้ข้าวเนี่ย กินอะไรกันบ้างครับจริงๆเรากินมาแทบทุกอย่างแล้ว มาถึงโรงแรมครับ มีเวลาเข้าโรงแรมพักสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกครับ ทางเข้าเป็นไงนะ
ทางเข้าแย่เลยพี่
วันนี้ เปียกเหรอ
มันเป็นดินแดงพี่
อ๋อถึงขนาดวันนี้เดี๋ยวลองดูสนุกกันแน่ๆครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปแล้ว
ไปแล้วไปงานก่อน
ว่า
ครับพี่ต้านอนคนเดียวเลยเพราะพี่หลองไปนอนห้อง
ทุ่ม40แล้วครับพี่ครับ
ทุ่ม40ครับ เดินทางกันมา5 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ
งอมเหมือนกัน
งอมครับ
เชิญรับนมปังก่อน
กำลังหิวพอดีเลยครับ
เอานมข้นมาก่อน
มีนมไหมครับ ขอช็อกโกแลตก็ได้ครับโอวัลตินยิ่งดีเลยนะฮะ
เหนียวเหนียวเลยฮะ
มื้อหนึ่งอิ่มครับจบโชว์กลับไปหลับสบาย
ครับ เดี๋ยวจะกินทั้งแถวเลย
เคยแล้วครับ
ที่นี่เอง
นี่แหละครับหน้าคนนี้แหละฮะ เจริญเติบโตดีครับ
แต่อันนี้ยังไม่เท่าปีโป้กับเซี่ยงไฮ้
โอ้โหอย่างนั้นทีเด็ดนะพี่นะ
เดี๋ยวเอากลับมาใหม่
โอ้ยเยี่ยมเลยพี่เชียงไฮ้ยิ่งดี
ครับ
อะไรครับ
วันนี้จะเสร็จแล้วครับ
หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วครับ
หมายถึงใครเสร็จครับ
วันนี้เล่นดีมากพี่
อ๋อเหรอฮะหมายถึง Paradox ครับเอ้า
เรากำลังจะออกจากชัยภูมิครับไปพิษณุโลกครับแต่เดี๋ยวต้องไปรับแวะพี่สองที่บ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ
9 โมงเป็นการเดินทางที่เช้ามากเลย
เพราะวันนี้เราเล่นเร็ว
เรามักจะโดนหลอกแบบนี้อยู่ตลอดครับ
เดี๋ยวเขาจะรู้
ถึงเวลาก็จะ4 ทุ่มครับ
สวัสดีครับ เราอยู่ชัยภูมิอยู่ครับ ตอนนี้ กำลังจะเดินทางไปพิษณุโลกนะครับแวะกินอาหารเช้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชามโต เดี๋ยวหันให้ดูนิดหนึ่งครับ และนี่ มีหลายอย่างครับ ทั้งข้าว ทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ส้มตำด้วย พี่บิ๊กสั่งอะไรไปฮะ
ผัดไทยครับ
พี่ออฟสั่ง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
พี่สองไม่ได้มาด้วยฮะพี่สองไปเอง เดี๋ยวไปเจอกันที่พิษณุโลกเลยพี่สองออกท่องเที่ยว โรดทริป ผัดไทยดูน่ากินครับ ของพี่บิ๊กสั่งมาเพิ่มนะกินด้วยกันคือหม้อไฟพี่อ้วนเจอ ผักในก๋วยเตี๋ยวเข้าไปสั่งแล้วมีผักมาพี่อ้วนเลยกินไม่ค่อยได้
ต้องมานั่งเคลียร์ผักก่อนครับ
เด็กๆด้วยนะครับ
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับ มาด้วยครับเป็นเนื้อมันหอยราดข้าวครับ
ขอบคุณนะคะ
อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ยมีกำลังใจทำงาน บ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ อันนี้คือคนที่กินอาหารเสร็จแล้วต้องกินกาแฟตาม คนโบราณ นี่ฟ้าใสกาแฟโบราณครับ
โน้ตบุ๊กมันเคลื่อนเวลารถ ขยับแล้วมันจะพัง
อะไรเครื่องจะพังอะฮะ
เครื่องโน้ตบุ๊กจะพัง
พี่โจอี้ข้างหน้ายังใช้โน้ตบุ๊กอยู่เลยครับ เนี่ยยังเล่นอยู่เลย
ก็เล่นเกม
อ๋อ
ใช้งานไม่ได้จริงจัง
อ๋ออันนี้ถ้าทำงานจริงจังนี่ ใช้ไม่ได้
เหมือนอะไรตัว แผ่นอะไร เข็มมันจะเสีย อ้าวมากาแฟยามเช้าแล้วนะครับ
ครับ
ใช้คำว่ายามเช้าได้
คนนี้เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้ มาไม่กี่เมตรเลย
และรัดกุมไง ไม่หวังน้ำบ่อ
แต่อันนี้เขาถือว่าเป็นคนมีความเตรียมพร้อม อ่ะ ลงอีกรอบ
ก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า
เดี๋ยว ได้ข่าวเพิ่งกินเกาเหลาเมื่อกี้
มันก็แวะตรงนี้ไปก่อน
เอาแวะก่อน
วันหนึ่งกินกาแฟได้ มากกว่าหนึ่งแก้วครับ
เต้าหู้รวมรสค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้อันนี้ ทำไมถึงมา
เต้าหู้ครับ
ซื้อนี่เลยครับ
เพราะว่าเป็นร้านที่เพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เองตอนรถเข้ามาครับ
อ๋อ
แค่นั้นแหละครับ
แค่นั้นเลยครับ
ชั่วโมงครับชั่วโมง
สวัสดีครับ พี่จุตามมาดูด้วยครับวันนี้ อุปกรณ์พิเศษของเราวันนี้
มายังครับ ตาอยู่หลังรถ
ให้ลงยังเมื่อวาน
เราจะเอาหน่อไม้มาเล่นนะครับ
ตาอยู่หลังรถ
ซื้อมาเหมือนกัน
เกือบแล้ว
เดี๋ยวนะ
ซื้อมาเหมือนกัน
หน่อไม้มาเหมือนกัน
เอาละ เฮ้ยต้า
ปั๊มเดียวกัน
มีหน่อไม้เพิ่ม
ก็มีอันหนึ่ง
โอ้
ส่วนไอ้เก่งซื้อมาสองอัน
ตอนนี้มี3อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมากี่อัน
5
แต่ว่าไปกินนะถ้างั้น
อ๋อ อันนี้มาแจกแรกไหมอันนี้ใหญ่ๆเลยนะ สวัสดีครับ
ไปไหน
มาเจอกันที่พิษณุโลก
ไปไหน
คือคุณซื้อหน่อไม้มาใช่ไหม
ไปไหน
ไปเมโทรนี่มีหน่อไม้5หน่อ
แสดงว่าเขาขายเก่งมาก
ทุกคนต้องไปซื้อหน่อไม้
ว่าเราต้องกินหน่อไม้ไปเพื่ออะไรกัน
ใช่
ฮะ ในการบำรุงเหรอหรือว่าอะไรฮะ
โอ้ยแต่ดีหน่อไม้เขาบอกเป็นพืชสะอาดนะคือมันแทงมาจากดินมัน
นี่หน่อไม้
มี
กินแล้วปวดเข่านะ มันมีกรดซิตริก acid เอ้ยอะไรวะ
กรดยูริกดิ
ยูริกที่ออกมาจากฉี่อะเหรอ
อันนี้แจกครับ
อะไรนะ
อันนี้แจกครับ
หน่อไม้อะเหรอ
หน้าเวทีครับ แตกนะพี่ รับไม่ทันดิหัวแตกพี่เลยครับ
ครับ
หน่อไม้
สวัสดีครับพี่อ้อย
ไม่ไหวสวัสดี
ไม่เดี๋ยวหั่นชิ้นเล็ก
จริงเหรอ แต่พี่มีขนมปังให้เหมือนเดิมนะ
ขนมปังเอาครับ
อ่าฮะขนมปัง
แต่พวกอะไรอ่ะถั่วก็ดีครับ
นี่น้องๆที่ staff น้องๆ staff
สวัสดีครับ
ครับทำไมขยับได้อ่ะ
เดี๋ยวอาหารมาใหม่เดี๋ยวอาหาร
สวัสดีครับ
ไหนเอาข้าว
ยังเดี๋ยวรอมาใหม่ อันนี้น้องๆทีมกล้องภาพนิ่งกับภาพ
สวัสดีครับ
ตัดต่อเบื้องหลังให้เรา
เจอกันอีกแล้ว
จีนี่ร็อกอยู่ฮะวันนี้
ใช่พี่สองแต่เดี๋ยวมีข้าวผัดให้แบบ
ทำไมสตาฟถึงขยับได้ผมไม่เข้าใจจริง แปลว่าน้ำยาไม่ดี
ขอบคุณครับเดี๋ยวนี้ให้ทีมงานเราได้เลย
ได้ของทีมงานเอาไปถุงนั้นทั้งถุงแล้ว
ทำไมเรื่องมาอยู่ห้องนี้ครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันมันเขาก็ชี้มาก็มา
เชื่อคนง่าย
ครับ หลบแอร์
อ๋อ
ปรากฏว่าหนาว
หนาวกว่าเดิมอีก ปิดได้นะพี่
อ้าวจริงอ่ะ
นะฮะจริงๆนี่คุณสามารถประชุมอัลบั้มใหม่ที่นี่เลยนะครับ
ไม่มีเพลง
นะอย่าเพิ่งไปเฉลยเขาสิ
เฮ้ย
กำลังทำอยู่
กำลังทำอยู่
ครับ
ฉันนั้นมีหน่อไม้
ฮะ
แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใครดูซิว่า
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
ตอนนี้ทางฝ่ายคอนเสิร์ตกลัวมากว่าหน่อไม้ของเราจะไปทิ่มหัว น้องๆมอนเรสวนกันนะ แต่เราเดี๋ยวเราทำให้ปลอดภัยได้นะครับ ในงาน Genie Rock You เนี่ยเขาจะมีซุ้มเครื่องดื่มอะ ซึ่งที่เนี่ยมะนาวโซดา
เด็ดครับ อร่อย
เรียบร้อย ไข่ดาว มันไข่เจียว
ต้องนนเขาก็แกงเขียวหวานดูโอเคสุด
ทุกความสนุกของน้องๆ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ๆเต็มที่กันมากๆนะคะในการนำกิจกรรมดีๆมาให้กับน้องๆอยากจะให้น้องๆเนี่ยเต็มที่แล้วก็สนุกนะคะกับกิจกรรมของเราปี2ปี3หรือว่าพี่ใหญ่ด้วยนะคะกิจกรรมวันนี้ไม่อยากให้พลาดอย่าลืมแชร์ความสนุก
สี ทุกคน คำที่เคยมา ไม่รู้ไม่เอาใครร้องได้มาช่วยหน่อย ให้เธอจำ เธออาจเดินน้ำตาที่เธอ ลงมา จะทำเช่นไร ก็ ใช่ไหม เธอ ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราวงน้องใหม่ขวัญใจแม่ไม้แล้วก็วง Paradox นะครับ
ได้ไหมคะ พร้อมกล้องไหนก่อนคะ เย้